กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ สายขุดสายจก <laughs> ก็วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชม มาดูการทำงาน อันนี้เป็นงานขุดบ่อฟรีฟอร์มนะครับ มันจะเชิงเป็นรูปหยดน้ำนะครับเนี่ย คือขุด เอาดินจากฝั่งนู้นนะครับ ข้างหน้ารถที่เราเห็นนะครับ นี่ทอยมาทำโคก ฝั่งนี้นะครับ คือ เขาจะแบ่งจัดโซนเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในเนื้อที่ประมาณ10กว่าไร่เขาขุดประมาณ10แปลงนะครับ ตกเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ประมาณแปลงละไร่นะครับ แบ่งลูกหลานแบ่งญาติพี่น้องนะครับนี่ มันขุดได้ไม่ลึกนะครับท่านผู้ชม มันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ตรงไหนแข็งก็แข็งตรงไหนที่ว่ามันอ่อนมันก็ขุดได้สวยนะครับ เนี่ยมันเป็นหินทรายแล้วนะครับ เสียดายนะครับมันเจาะความลึกไม่ได้นะครับ ก็เลย แต่งพยายามแต่งให้มันสวยงามเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทอยดินโยนดินก่อนนะครับ เนี่ย โยนดินจากฝั่งแนวแดนติดรั้วนะครับมาไว้ฝั่งที่ จะยกบ้านจะสร้างบ้าน ตรงนี้นะครับเนี่ย ทอยกัน ทำไปเรื่อยๆครับทอยไปเรื่อยๆ งานพวกนี้ก็เป็นงานที่แบบค่อนข้างจะ ใช้ ความละเอียดใช้ทักษะส่วนตัวสูงนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า ใครทำ ก็ได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ทุกคนก็จะทำไม่ได้นะครับ ทุกคนสามารถขุดสามารถทำได้นะครับ มันอยู่ที่การ ฝึกฝนอยู่ที่การได้ทำบ่อยๆนะครับมันก็จะชินมันก็จะจำมันจะรู้ว่าเราควรทำอย่างไรควรยืนรถอย่างไรนะครับ แต่ละแบบแต่ละพื้นที่ อย่างผมเองก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับผมก็พอ ทำได้ส่งงานได้ก็โอเคแล้วครับผมแต่ก็ไม่เคยที่จะหยุด พัฒนาตัวเองนะครับ นี่ หลังจากที่ เราทอยดินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาแต่งกันนะครับนี่ ตอนที่เราแต่งสำคัญนะครับ การยืนรถนะครับสำคัญนะครับ ถ้ายืนเสมอองศามันก็จะ เป๊ะนะครับ มันก็จะเท่าๆกัน นี่แล้วก็โยนมาไว้ฝั่งเดียวแดนรั้วเลยนะ เนี่ยตรงรอยต่อก็สำคัญนะช่วงนี้นะครับนี่ รอยต่อระหว่าง ใบมีดนะครับ คือขุดยัง ขุดแต่มันก็ขุดได้นะครับ เนี่ยขุดเฉยๆมันก็ขุดได้นะแต่ความละเอียดระหว่างรอยต่อเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นความใส่ใจส่วนตัวนะครับ การทำให้มันโค้งให้มัน smooth ให้มันสวยเนี่ยมันเป็นความใส่ใจ ส่วนตัว อยู่ที่ว่า คนขับเนี่ยเขาจะใส่ใจเขาจะลงรายละเอียดมากแค่ไหนนะครับเนี่ย ถามว่า ยังไงล่ะ ถามว่าใครขุดก็ได้ก็ใช่อยู่นะครับเนี่ยงานแบบนี้ใครขุด ก็ได้นะครับ แต่ว่า แต่ละคนนั้น ความใส่ใจการใส่ detail ใส่ละเอียดลงใส่ความละเอียดลงไปเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน นะ ก็พยายามให้ดูว่ามัน อันนี้ก็เจอดินแข็งมันก็จะไม่ค่อยเนียนนะครับ ไอ้ช่วงที่ว่ามันเจอดินแข็งมันก็บางทีเราก็จะสะบัดหนีนะ เพราะแต่เวลาพ้นดินแข็งเวลาเจอดินอ่อนมันก็ใบมีดมันก็จะเข้าแบบ เข้ากินดินอ่อนนะครับ มันก็ค่อนข้างจะ control ยากสักหน่อยนึง นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนียนๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่ เนียนๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ